สวัสดีค่ะ ในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เมื่อวานก็ปิดลบไป 3.2 จุดนะคะ ที่ระดับ 927.90 จุด ในส่วนของ Basis นะคะมีการปิดปรับแคบลงมานะคะ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของตัวปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ๆนะคะ น่าจะเป็นการ ปิดแกปในตัวของ Basis ที่ติดลบค่อนข้างกว้างจากระดับทางทฤษฎีในช่วงวันก่อนหน้าเท่านั้นนะคะ ตัวปัจจัยภายนอกวันนี้เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดกลับมาเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ ในส่วนของความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟด ประจำสาขาแอตแลนตานะคะ ออกมาสนับสนุนให้ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายน แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย จับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ก็คาดว่าจะออกมามากกว่า 200,000 ตำแหน่งอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในในเรื่องของการประชุมกนง.วันนี้นะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นการคงอัตราดอกเบี้ย ที่ระดับ 1.5% ต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้ามีเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยอาจจะทำให้บาทเนี่ยอ่อนค่า ค่อนข้างแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ชะลอตัวมาในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเองเนี่ยก็ยังอยู่ใน ทิศทางที่ติดลบนะคะ ก็การอ่อนค่าของเงินบาทอาจจะกระตุ้นให้นักลงทุนต่างชาติขายออกมามากขึ้นในส่วนของตลาดหุ้น แล้วก็กลับมาขายในฟิวเจอร์อีกครั้งได้เหมือนกัน หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิ 5,414 สัญญาในส่วนของฟิวเจอร์นะคะ ตัว S50U15 วันนี้มองแนวโน้มแกว่งตัวผันผวนในกรอบ 920 ถึง 932 จุดนะคะ แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ short S50U15 ที่เปิดได้ที่ระดับ 927 จุดนะคะ ยังถือต่อถ้าไม่ผ่านระดับ 932 จุดขึ้นไปนะคะ เพื่อรอทำกำไรที่ระดับ 920 จุด ส่วน TTA Future นะคะ เมื่อวานแม้ว่าจะตัดขาดทุนสถานะเดิมที่ เปิดเอาไว้ หลังจากหลุดระดับ 12.58 ลงมานะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยต้องเรียกได้ว่า น้ำหนักเองเนี่ยยังมีลุ้นในทางที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะคะ จึงมองว่าอาจจะลุ้นเปิด long ใหม่ครั้งที่ระดับ 12.50 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 12.85 นะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 12.40 บาทมานะคะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ